ทุกคนลองสังเกตดูได้นะครับ เมื่อซื้อสติ๊กวันแรก สติ๊กเองจะเป็นเนื้อที่เนียนและเรียบครับ แต่เมื่อใช้ไปสักพักนะครับ และประกอบกับการที่ใช้สติ๊กเป็นเวลานานนะครับ ตัวของสติ๊กเองนะครับ สังเกตเลยว่าตัว detergent นะครับ หรือว่าตัวสารตัวทำละลายที่อยู่ในสติ๊กเองนะครับ มันหายไปเกิดจากการระเหยไปนะครับ ที่เกิดจากการใช้เนี่ย มันจะทำให้แข็งตัวขึ้นครับ และแน่นอนนะครับ เมื่อสติ๊กแข็งตัวขึ้น เราเอามาถูรักแร้มันจะเกิดอะไรครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ มันก็จะเกิดการขัดสีนั่นเองครับ เนี่ยฮะ เอามาถูนี่สมมติเป็นสติ๊กนะ เอามาขัดสีครับ เมื่อไม่มี detergent ที่คุมทำให้ตัวของสติ๊กมันแข็งขึ้นเป็นแว็กที่แข็งครับ เหมือนลักษณะคือแข็งขึ้น คิดสภาพยางรถยนต์ตอนแรกมันมันนิ่มใช่ไหม พอสักพักหนึ่งอ่ะคือมันแข็ง เพราะว่ามันไม่มีสาร เพราะว่ามันใช้มาสักระยะหนึ่งมันแข็ง พอมันแข็งพอมาถูครับ เพราะยังไม่หมดหลอดไง เราก็ใช้ไปเรื่อย นั่นแหละครับ ไอ้ตัวที่ความแข็งขึ้นนั่นแหละ มันจะมาถูทำให้ผิวของผิวของสติ๊กถูกับรักแร้เราทำให้เกิดการเสียดสีที่รุนแรงครับ และทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้น แต่การเกิดรอยดำเนี่ยจะเกิดได้ช้ากว่าการเกิดรอย